ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันอังคารครับลงสนามกันทั้งหมด เก้า คู่ครับ และอีก สอง คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรก Charlotte Hornets ครับเจ้าชาร้อนครับเจอกับ แอล เอ Lakers เจ็ดโมงเช้า ถัดมา แปดโมงครึ่งครับก็เป็นคู่เอกครับการดวลกันระหว่างแอนโทนีเดวิสกับยานิส อันเตทูคอมโป Dallas Mavericks เจอกับทางด้านมิลวอกกี้บัค ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องอันหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ก็มาครบจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยทางด้านคู่แรกก็ถือว่าหวาดเสียวครับสำหรับการออกตัวของโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับที่ครึ่งแรกครับบางช่วงก็ตามถึง ยี่สิบ แต้มครับเป็นฝ่ายตามเจ้าหมีเมมฟิสแต่สุดท้ายก็ออกมา run สกอร์ในควอเตอร์สามและสี่ครับ กลับมาชนะราคาเปิดเฉยเลยครับทัศนะจารย์เจในคู่นี้ให้ยืนฝั่ง โอ เค ซี Thunder ที่ประมาณ สิบ แต้มครับแล้วก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยครับสำหรับคู่แรกแต่ก็หวาดเสียวเล็กน้อย ส่วนคู่ที่สองก็หวาดเสียวเช่นกันครับแต่สุดท้ายก็อิ่มกันทั้งกลุ่มครับเป็นการให้สกอร์ต่ำออร์แลนโดเมจิกกับบอสตันเซลติกครับซึ่งในควอเตอร์แรกก็ทำสกอร์กันได้ค่อนข้างเยอะครับแต่สุดท้ายก็มาแผ่วปลายตามคาดครับออร์แลนโดเมจิกก็พ่ายแพ้บอสตันไปในบ้านตัวเองครับหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดสกอร์รวมแค่สองร้อยสิบแปดเท่านั้น ก็เป็นฝั่งสกอร์ต่ำที่ win กันทั้งกลุ่มครับเนื่องจากเปิดมาสองร้อยยี่สิบเจ็ดครับหวานเจี๊ยบสองคู่ ไปว่ากันที่เช้าวันอังคารคู่แรก Charlotte Hornets ครับเปิดบ้านสเปกตรัมเซ็นเตอร์เจอกับ แอล เอ Lakers ครับที่เพิ่งแพ้มาแบบหมาดๆครับ โดย Charlotte Hornets ครับวันนี้นำโดยเซนเจมส์ครับโคลินเซ็กตันคอนคโนเปิลไมค์บริดเจสและไรอันคาร์เบรนเนอร์เป็นเซนเตอร์ผู้เล่นบาดเจ็บลามิโลบอลครับเบรนดอนมิลเลอร์แล้วก็โจสกรีนครับรวมถึงแกรนท์วิลเลียม ส่วน แอล เอ Lakers ครับยังคงไม่มีเลบรอนเจมส์กับเกฟวินเซนต์วันนี้จะนำโดยเด็กเทพลูก้าดอนชิกครับออสตินรีฟสถานะเป็น day to day ครับมาคัสมาร์ทรุยฮาชิมุระและเดียนเรเอตัน ซีซั่นนี้ แอล เอ Lakers รั้งอันดับสี่สายตะวันตกชนะเจ็ดแพ้สามครับ win rate ในซีซั่นนี้ก็ถือว่าดีครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ครับเทียบฟอร์มกับ Charlotte Hornets แล้วก็ถือว่าดูดีกว่ามากครับเนื่องจากชาร์ลอตเองก็ขาดลามิโลบอลครับเทียบฟอร์มกันแล้วตำแหน่งต่อตำแหน่งก็ต้องบอกว่า แอล เอ Lakers ครับเหนือกว่าทุกตำแหน่งถ้าไม่ติดประมาทแล้วก็แผ่วปลายครับวันนี้ แอล เอ Lakers น่าจะบุกมาชนะได้มากกว่าเจ็ดแต้ม ไปกันต่อที่คู่ที่สองคู่นี้ถือว่าเป็นคู่เอกอยากให้หลีกเลี่ยงครับ Dallas Mavericks เจอกับทางด้าน Milwaukee Bucks พยากวางครับ โดยเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับนำโดยแอนโทนีเดวิสครับกับคูเปอร์แฟลกครับดราฟอันดับหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า โดยเดียนเจโรรัสเซล พีเจวอชิงตัน และก็แดเนียลแกฟฟอร์ดลงสนามพร้อม ส่วนมิลวอกกี้บัคพญากวางนำโดยยานิสอันเตทูคอมโปกับคู่หูคนใหม่อย่างไมล์เทอร์เนอร์ เสริมด้วยแกรี่เทรนต์จูเนียร์ เอเจกรีน และก็ไรอันโรลลิงครับผู้เล่นบาดเจ็บเจ้าบ้านก็จะไม่มีไครีเออร์วิงกับแดนเต้เอ็กซัม ส่วนมิลวอกกี้บัคพญากวางจะขาดเควินพอตเตอร์จูเนียร์แล้วก็ทอเรียนสปริงส์ครับก็ส่งผลต่อผู้เล่นชุดสองพอสมควรสำหรับมิลวอกกี้บัค โดย Dallas Mavericks เองซีซั่นนี้อยู่ในอันดับรองบ๊วยครับชนะ สาม แพ้ไปถึง เจ็ด เกมครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับการได้แอนโทนีเดวิสกลับมาลงสนามน่าจะสู้แบบสุดชีวิตในบ้านของตัวเองครับแม้จะดูเป็นรองมิลวอกกี้บัคก็ตามครับแต่วันนี้ผมชอบบาสรองอย่าง Dallas Mavericks ครับก็ถึงเวลาที่ต้องคืนฟอร์มเก่งมาบ้างแล้วครับวันนี้เป็นรองอยู่สามแต้มมองว่าแพ้คงไม่เกินนี้ครับทัศนะจารย์เจ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ชอบบาสต่อหนึ่งคู่แล้วก็บาสรองหนึ่งคู่ครับโดยบาสต่อชอบ แอล เอ Lakers ที่ลบเจ็ดครับส่วนอีกหนึ่งคู่ยืนฝั่งแอนโทนีเดวิสวันนี้ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกินสามคะแนนดีไม่ดีมีชนะ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ